สอดคล้องกับการดำเนินงานด้านการส่งเสริมสุขภาพของโรงพยาบาลร้องกวาง ประกอบที่ 6 การส่งเสริมสุขภาพในชุมชน การส่งเสริมสุขภาพในชุมชนนั้น โรงพยาบาลร้องกวางได้จัดระบบบริการส่งเสริมสุขภาพ ให้ตอบสนองความต้องการของชุมชน โดยพิจารณาจากข้อมูลที่ทางเครือข่ายรพสต อสม รวมไปถึงหน่วยงานบริหารส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชน ซึ่งแต่ละภาคส่วนดังกล่าว เป็นผู้ที่มีบทในการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพ ตั้งแต่การรวบรวมข้อมูลปัญหาสาธารณสุข พฤติกรรมสุขภาพ และต้องการชุมชน ด้านการส่งเสริมสุขภาพผ่านการประชุมต่างๆ ซึ่งข้อมูลจะเป็นประโยชน์ต่อการนำมาวิเคราะห์ เพื่อจัดทำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ของอำเภอ การประชุมเครือข่ายสุขภาพอำเภอในปีมาเป็นการระดมความคิดจากทุกภาคส่วน มีการพิจารณาบริบทของชุมชน โอกาส จุดอ่อน จุดแข็ง ให้เกิดแผนการดำเนินงานที่เหมาะสมต่อการสร้างเสริมสุขภาพของประชาชน ในอำเภอร้องกวางอย่างแท้จริง ซึ่งบทบาทของโรงพยาบาลและรพสตนั้น จะเป็นผู้สำรวจข้อมูล ใช้เครื่องมือคือ Family Folder มีการตรวจโรคเรื้อรัง มะเร็ง และสภาวะสุขภาพของประชากร ทั้งประเมินสภาวะสุขภาพของประชากรกลุ่มอายุต่างๆ หรือการเฝ้าระวังโรคติดต่อและไม่ติดต่อที่สำคัญในชุมชน ซึ่งข้อมูลที่ได้ดำเนินงานดังกล่าวนำมาใช้สถานการณ์โรค อีกทั้งยังคืนข้อมูลให้แก่ประชาชนและชุมชน ผ่านเครือข่ายอสม และมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลร่วมงานอปทอีกด้วยเช่นกัน ข้อมูลที่คืนที่ประชุมต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการคิด หรือที่การแก้ไขปัญหาสุขภาพ หรือส่งเสริมสุขภาพของคนในชุมชน รวมทั้งยังมีการนำเสนอในระดับอำเภอและอบท เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและตรงกับความต้องการต่อไป โรงพยาบาลจะเข้าไปสนับสนุนในส่วนให้ความรู้หรือการดูแลสุขภาพ รวมถึงการสนับสนุนแรงจูงใจในการดูแลสุขภาพของ โดยผลลัพธ์ที่คาดหวังคือ การดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในชุมชนได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นที่ตอบสนองความต้องการของชุมชน ประชาชนมีการเรียนรู้และการร่วมกันได้รับประโยชน์ร่วมกัน อย่างไรก็ตาม โรงพยาบาลร้องกวางยังต้องขอบคุณภาคีเครือข่าย และหน่วยงานต่างๆ ทั้งรัฐและเอกชน ที่ให้ความร่วมมือในการดูแลสุขภาพของประชาชนอำเภอร้องกวางในมิติต่างๆ เป็นอย่างดีเรื่อยมา